พี่ดูนั่นอะไรอ่ะลูก
รถไฟฟ้า รถไฟฟ้า
ไฟฟ้ารถไฟฟ้าลูก หาพี่ที
ที่ชอบรถไฟฟ้า
จ้าสิลูก ให้อัญญาแข็งแรงแข็งแรงนะคะ
จ้ายา เฮ้ยอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง พีพี วายุวตะ พี่ดูนั่นอะไรอ่ะลูก ไฟฟ้ารถไฟฟ้าลูก หาพี่ที
ที่ชอบรถไฟฟ้า
มาเดินต่อ สนุกไหมพี่ที
สนุกไหมครับที่หนู
เดินกลับค่ะ
อัญญายืนทำไมนะ มาทำไมนะคะ
ไปดูลำไหมนู่นฝั่งนู้นมีลำนะ
ไปดูลำไปดูลำ
ดูลำไหมไปดูลำไหม
จ้าสิลูก ให้อัญญาแข็งแรงแข็งแรงนะคะ
จ้ายา
เออให้อัญญาเป็นเด็กดี เรียนเก่งๆค่ะ สวยไหม สวย
อัญญาสนุกไหม
สนุก
มีตังเอาตังเอาตังให้เด็กหน่อย
อะไรนะ อู้ นี่ใครเนี่ย
ไม่อยากนอนล่ะ
ไอวาลิน ไอวาสนุกไหมเลิก
สนุกไหมบอกว่า สนุกไหมบอกว่าพ่อหน่อย
ไอวาจะกัดหัวพี่ฟ้าสิ น้องพีไปไหนเนี่ย
อยู่กับอาตั้ม กับอาตั้มอยู่
กัดเลยกัดก้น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 กัดกัดก้น กัดก้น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 ยังยังยัง นี่แบบหมีค่ะ